สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อง NKR ของเราเนี่ยได้จัดอันดับ 10 เกมมือถือที่น่าเล่นที่สุดในปี 2023 เป็นเกมที่มาแรงสุดๆ ภาพสวยคมชัดแบบตาแตก แถมยังเล่นฟรีทุกระบบอีกด้วยค่ะ จะมีเกมอะไรบ้างเนี่ยตามไปดูเลย
สวัสดีครับ มีร้านเติมเกมดีๆจะมาแนะนำร้านเติม .in.th วิธีการใช้งานเนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะแต่ผมจะแนะนำเป็นเข้าสู่ระบบตอนนี้เลยง่ายดีนะ อันนี้ผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อย ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของการเติมเงิน เติมเงินเนี่ยมีทั้งอังเปานะครับแล้วก็ธนาคารนะครับพอเราเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเลยก็จะมีทางด้านของเกม CM อยู่เนาะพอเข้ามา CM เนี่ยครับมันต้องใส่ CS code นะครับแล้วก็ copy มาวางได้เลยจากในตัวเกมเนาะส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกราคาของทางด้าน Ruby ได้เลยแล้วก็ใครมาจากช่อง NKR นะครับสามารถใช้โค้ดได้เลยครับหรือว่าคูปองตรงนี้นะยืนยันก็จะลดราคาให้ 1%สูงสุด 100 บาทเนาะกดยอมรับนะครับกับราคาที่เราจะซื้อเนาะแล้วก็ชำระเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะขึ้นราคาของเกมนี้ให้อีกทีนึงครับ ราคาตามนี้เลยนะครับใครเล่นเกมอื่นก็สามารถเติมได้นะจากร้านค้าเติม .in.th นะครับมีทั้ง Valorant นะครับ ROV Free Fire แล้วก็ League of Legends เติมไวเติมง่ายนะครับเติมสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอน
เริ่มกันที่อันดับ 10 CarX Street เกมขับรถเนี่ยยังคงติดอันดับเกมมือถือน่าเล่น 2023 เนื่องจากกราฟิกที่สวยงามระบบสมจริง มีรายละเอียดและลูกเล่นที่น่าสนใจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งรถ การแข่งขัน หรือออกแบบรถด้วยตนเองที่สำคัญเนี่ย CarX Street ยังคงเป็นเกมที่ Open World ให้อิสระในการเล่นอีกด้วย อันดับ 9 Star Wars Hunters เป็นเกมมือถือที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการล่มสลายของจักรวรรดิซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะสวมบทบาทเป็นนักล่าค่าหัวมาต่อสู้กันใครที่เป็นทั้งแฟน Star Wars และชื่นชอบการเล่นเกมแบบ PVP เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android อันดับ 8 ค่ะ Brown Dust 2 เกมมือถือน่าเล่น
は森の道に詳しいんだ。
2023 ที่เพิ่งประกาศเปิดตัวไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยตัวเกมเนี่ยเป็นภาคต่อจาก
戦いの邪魔になるようだったら、僕をおとりにしても構わない。
Brown Dust ที่เปิดตัวในปี 2017เป็นเกมที่เน้นผจญภัยสำรวจโลกหากใครที่ชอบเกมแนว
友達が危ないのに、ここで待っているわけにはいかない。待って、シュラ、気をつけて。
RPG เนี่ยเกมนี้เนี่ยมาพร้อมกับภาพสวยๆ ที่มีระบบการเล่นที่เรียนรู้ได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก รับรองว่าจะถูกใจเกมนี้เป็นอย่างแน่นอน อันดับ 7 ค่ะ DC Hero and Villains เกมมือถือ Android น่าเล่นแนว Puzzle RPG ค่ะ ที่ทำการเลี้ยงเพชรจากทีมซูเปอร์
Enter a crisis where sworn enemies will be forced to unite.
ฮีโร่เพิ่ม skill และทักษะการ ต่อสู้ทั้งนี้เนี่ยตัวเกมยังมีลูกเล่นที่น่าสนใจ เช่นการเก็บสะสมการ์ดตัวละครเสพเรื่องราวของตัว
The fate of the universe
ละครซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย DC ไม่ว่าจะเป็นแบทแมน
is in your hands.
Wonder Woman Harley Quinn ถือว่าเป็นเกมมือถือน่า
Nor is it that it is not whether it's used for good
เล่น 2023 สำหรับคอภาพยนตร์และคอเกมเลยค่ะ
or evil.
อันดับ 6 ค่ะ Funny Fighter เกมมือถือน่าเล่น 2023 ที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดให้ดาวน์โหลดเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตัวเกมเนี่ยมาในรูปแบบ Battle Royale ให้เลือกตัวละครจัดทีมต่อสู้ หรือจะต่อสู้คนเดียวด้วยอาวุธที่เตรียมไว้ ด้วยภาพสดใสตัวละครน่ารัก รับรองว่าถูกใจผู้เล่นเป็นอย่างแน่นอน อันดับ 5 Ares: Rise of Guardian หากใครที่กำลังมองหาเกมมือถือ iOS ที่น่าเล่นหรือเกม PC ฟอร์มใหญ่เนี่ยต้องไม่พลาดเกมนี้ เนื่องจากเกมนี้เนี่ยเป็นเกม MMORPG ไซไฟออกผจญภัยในโลกกว้างค่ะ แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยกลายเป็นเกมมือถือน่าเล่น 2023 ที่คอเกมหลายคนเนี่ยตั้งตารอ เรามาต่อกันที่อันดับ 4 Clash Hero หลายคนเนี่ยคงคุ้นเคยกับเกมตระกูล Clash มาบ้างแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการวางแผนเปิดตัว Clash Hero เกมมือถือเล่นกับเพื่อนๆทำการสำรวจและพัฒนาก่อนที่จะรวมตัวกันเนี่ยต่อสู้ร่วมกันนะเพื่อผ่านด่านพิเศษในแต่ละวัน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีผู้เล่นมากเลยทีเดียว อันดับ 3 ค่ะ Hay Day แม้ว่าจะเปิดตัวมานานกว่า 10 ปีแล้วนะคะ แต่ในปี 2023 เนี่ยยังถือว่าเป็นเกมมือถือที่น่าเล่นเกมหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากตัวเกมเนี่ยมีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ ปรับภาพและเสียงให้คมชัดทันสมัยมากขึ้นที่สำคัญเนี่ยยังเป็นเกมมือถือ Android และ iOS สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ เพลิดเพลินไปกับการทำฟาร์มขายของและใช้ชีวิตในชนบท อันดับ 2 ค่ะ Shining Land เกมมือถือเปิดใหม่สำหรับคอเกม MMORPG ลายเส้นของภาพในเกมนะคะ ยังคงสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักสดใส มีตัวเลือกหลากหลาย สามารถเลือกคลาสตัวละคร สัตว์เลี้ยงตกแต่งเสื้อผ้า ออกผจญภัยและต่อสู้ในโลกแฟนตาซี โดยตัวเกมเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์กับเพื่อนๆได้ทั่วโลกเลย ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่น่าสนใจ อันดับ1 Bless Global เกมมือถือน่าเล่น 2023 ที่ล่าสุดเนี่ยมาพร้อมกับระบบเกม MMORPG กับ NFT ที่สามารถสร้างรายได้ผ่านระบบ Play to Earn สามารถแลกเปลี่ยนทรัพยากรเป็นเหรียญขายเป็นเงิน และสามารถนำไอเทมเปลี่ยนไปเป็น NFT ซื้อขายได้ตามสะดวกเลย นอกจากจะได้เพลิดเพลินไปกับภาพสวยๆของโลกแฟนตาซียุคกลางในเกมแล้วเนี่ยยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยยกให้เป็นเกมมือถืออันดับหนึ่งในปีนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ลองดาวน์โหลดเกมที่เราจัดอันดับมาให้ 10 เกมนี้เนี่ยมาเล่นกันดู และอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันใน stream ของช่อง NKR ได้ช่องนี้เนี่ย stream ทุกวันเลย ขอฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วย และอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย